นเด้อพี่น้องสวัสดีทั่วโลกทั่วไทยสวัสดี เอฟ ซี สุกคนเด้อพี่น้องสวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching thank you so much welcome my house ดงเดือน thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุก love เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเตรียมตัวรีดผ้าก่อนมันเตรียมเตรียมตัวรีดผ้าทำงานก่อนพี่น้องเลยงานมาแล้วงานมาแล้วทำงานทำงานพี่น้องทำงานทำงานก่อนมันได้เวลาทำงานแล้วโอ้ยก็หิวน้ำนะสวัสดีค่ะ แม่บังโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาเฟี้ยนข่อยมาแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อแม่บัง <laughs> เปิดฟ้อย่ำใดก็มาย่ำนั่น <laughs> เจ้าบ่มาข่อยก็คิดฮอดขอบคุณหลายๆเด้อแม่บังเลยอืมไปหาผ้ามารีดมาสิรีดผ้าจังได้แม่บัง รีดผ้าจักหน่อยก่อนรีดผ้ารีดแพรจักหน่อยก่อนว่าสิดันให้กิโลอั่นผ่านก่อนปีใหม่สิผ่านบ่ปีใหม่แล้วก็สินั่นแล้วเนาะสิผ่านบ่ปีใหม่นี่แม่บังจะผ่านหรือเปล่าแม่บังออนเด้ยว่าสิให้ผ่านก่อนปีใหม่สิผ่านชั่วโมงคือมาเหลือหลายแท้อันนี้ก็อืมมันก็ยังมาฮอดปีเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่บังเป็นกำลังแรงใจให้ โอ้ยจะเขารายงานอิหยังมาเนาะข้อยสิเป็นนายแรงซะเด้อ ประสิทธิภาพสำหรับ creator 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 แบบใดน้อเนาะข้อยได้เป็น creator ซะนำใดข้อยบ่ทันเป็น เขียนภาษาอังกฤษได้ก็นะเขาบอกอิหยังบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดเด้อพี่น้อง เขาบอกปานใดก็บ่รู้เรื่องปานใดเด้หวัดดีค่ะหกล้านดวงใจขอบคุณหลายๆ